สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarXplore TH วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Isuzu D-Max 2026 รถกระบะที่ได้รับการพูดถึงอย่างมากในตลาดไทยในปีนี้ รถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่กระบะธรรมดา แต่มันคือผลงานการออกแบบและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยของ Isuzu ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นให้ตอบโจทย์ทั้งความทรงพลัง ความปลอดภัยและความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตจริงอย่างครบถ้วน ซึ่งในคลิปนี้เราจะสรุปให้คุณได้รู้ถึงทุกจุดสำคัญ ตั้งแต่การแนะนำแรก ดีไซน์ภายนอกที่ดุดัน ความหรูหราของภายใน ไปจนถึงข้อมูลราคาในไทยให้ทุกคนได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งก่อนตัดสินใจเป็นเจ้าของครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากการแนะนำรถกันก่อนสำหรับ Isuzu D-Max 2026 นั้นถือเป็นรุ่นปรับโฉมใหม่ล่าสุดของกระบะยอดนิยมจาก Isuzu ที่ได้รับการพัฒนาในหลายด้านเพื่อให้ทันกับยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะเครื่องยนต์ การออกแบบดีไซน์ภายนอกที่มีเส้นสายโฉบเฉี่ยว รวมถึงการเพิ่มเทคโนโลยี ความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย นี่คือรถที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งคนที่ใช้ชีวิตในเมือง และคนที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์ Isuzu ประเทศไทย Isuzu Thailand Official +1 การออกแบบภายนอก สไตล์ดุดันเท่และทันสมัย เมื่อมองจากภายนอก Isuzu D-Max 2026 จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างอย่างชัดเจนตั้งแต่หัวจรดท้าย เริ่มตั้งแต่กระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ดูดุดันและแข็งแรงพร้อมไฟหน้าแบบเลดที่เรียงตัวอย่างสวยงาม และรายละเอียดเส้นสายบนบอดี้ที่ทำให้รถดูมีมิติและลู่ลมมากขึ้น Auto Dim กรอบไฟหน้าและไฟท้ายดีไซน์ในแบบ modern line ช่วยเพิ่มความล้ำสมัยทำให้รถดูไม่ใช่แค่กระบะใช้งานทั่วไป แต่ดูมีความสปอร์ตและหรูหราควบคู่กันไป ระบบไฟเลดทั้งหน้าและท้ายยังช่วยให้การมองเห็นชัดเจนในทุกสภาพถนน รวมถึงการขับขี่ในเวลากลางคืนอีกด้วย Isuzu ประเทศไทย Isuzu Thailand Official นอกจากนี้ยังมีการออกแบบชิ้นส่วนต่างๆ เช่นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ชุดกันชนหน้าหลังที่เสริมความแข็งแรง และรายละเอียดกราฟิกต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความเด่นให้กับตัวรถ เหล่านี้ทั้งหมดทำให้คุณภาพการออกแบบภายนอกของ D-Max 2026 มีความลงตัวทั้งในเรื่องของความแกร่ง ความสปอร์ต และความหรูหรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ขับขี่ยุคใหม่ต้องการ Auto Dim ภายในห้องโดยสาร สะดวกสบายเหมาะกับทุกการเดินทาง เมื่อเปิดประตูเข้าไปด้านในของ Isuzu D-Max 2026 คุณจะพบกับห้องโดยสารที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อความสบายสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งที่รองรับสรีระได้ดี วัสดุบุภายในคุณภาพสูง และพื้นที่วางขาที่กว้างขวางสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร Isuzu ประเทศไทย Isuzu Thailand Official ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ช่วยให้คนขับและคนนั่งด้านหน้าเลือกอุณหภูมิที่ต้องการได้แยกกัน ทำให้ทุกการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเป็นเรื่องสบายใจ ในขณะที่เบาะนั่งยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี COOLMAX ที่ช่วยลดความร้อนและเพิ่มความสบายในการนั่ง Isuzu ประเทศไทย Isuzu Thailand Official หน้าจอแสดงผลแบบ Integrated Mix ขนาดใหญ่ 7 นิ้วให้ข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน และระบบ Infotainment ขนาด 9 นิ้วรองรับ Wireless Android Auto และ Wireless Apple CarPlay ทำให้คุณเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายดายโดยไม่ต้องเสียบสาย พร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง Dynamic Surround Sound ที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงหรือใช้แผนที่นำทาง Isuzu ประเทศไทย Isuzu Thailand Official นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันความปลอดภัยและความสะดวกอื่นๆ เช่นกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยควบคุมทิศทางรถตามคันหน้า TJA ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน LDW และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติแบบ FCW and ABD ที่เสริมความมั่นใจในทุกการเดินทาง Isuzu ประเทศไทย Isuzu Thailand Official สมรรถนะและเครื่องยนต์กำลังดีใช้งานจริงได้ทุกวัน แม้ข้อมูลเฉพาะของเครื่องยนต์ 2026 ยังมีรายละเอียดเฉพาะบางส่วนแต่ตามข้อมูลล่าสุด D-Max มีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรซึ่งให้กำลังแรงและความประหยัดที่ลงตัว โดยยังมีรุ่นขับเคลื่อนให้เลือกแบบเกียร์ธรรมดาและอัตโนมัติ และบางรุ่นยังมีเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตรให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการแรงบิดและสมรรถนะสูงกว่า Headline Magazine +1 เครื่องยนต์ดีเซลของ D-Max ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงไม่ว่าจะเป็นการลากจูงหนัก ขับขึ้นภูเขา หรือการใช้งานในเมืองทั่วไปโดยยังคงความทนทานตามเอกลักษณ์ของ Isuzu ที่ผู้ใช้ทั่วโลกไว้วางใจมานาน youtube.com นอกจากนี้หลายแหล่งยังรายงานว่าเครื่องยนต์รุ่นใหม่ใน D-Max ทำงานคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ซึ่งเหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางทางไกลบนทางหลวง finance.yahoo.com ราคาจำหน่ายในประเทศไทย คุ้มค่าทุกระดับรุ่น สำหรับราคา Isuzu D-Max 2026 ในไทยนั้นมีช่วงราคาที่หลากหลายตามรุ่นและรูปแบบตัวถัง ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อป เพื่อให้ผู้ซื้อสามารถเลือกให้ตรงกับงบประมาณและการใช้งานของตัวเอง โดยราคาโดยประมาณมีดังนี้ รุ่น Space Cab 2 ประตูเริ่มต้นประมาณ 668,000 บาท และสูงสุดราว 952,000 บาท cw.company.th รุ่นแพ็ค 4 ประตูอยู่ในช่วงประมาณ 749,000 ถึง 1,164,000 บาท cw.company.th รุ่น X Series รุ่นย่อยต่างๆ อยู่ระหว่างประมาณ 768,000 ถึง 141,000 บาท Headline Magazine รุ่น V-Cross 4x4 รุ่นแรงสูงสุดก็มีราคาสูงขึ้นตามสมรรถนะเช่นกัน Isuzu ประเทศไทย Isuzu Thailand Official ซึ่งราคานี้ยังอาจมีความแตกต่างเล็กน้อยตามสีตัวถัง อุปกรณ์เสริมหรือโปรโมชั่นต่างๆจากโชว์รูมใกล้บ้านคุณแต่โดยรวมถือว่า D-Max 2026 มีความคุ้มค่ามาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มา โดยคุณไม่ต้องจ่ายแพงเกินความจำเป็นเพื่อได้รถที่พร้อมใช้งานจริงในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลในทุกสภาพถนน Headline Magazine +1 สรุป Isuzu D-Max 2026 เหมาะสำหรับใคร ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่มีดีไซน์ภายนอกแข็งแกร่งและล้ำสมัย ห้องโดยสารสะดวกสบายเหมาะทั้งเดินทางและใช้งานทุกวัน สมรรถนะเครื่องยนต์ดีพร้อมระบบความปลอดภัยครบ ราคาแข่งขันได้ในตลาดไทย Isuzu D-Max 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรให้ความสนใจ เพราะมันผสานทุกอย่างไว้ในรถคันเดียวอย่างลงตัว และเหมาะสำหรับทั้งคนที่ใช้รถเพื่อทำงานจริง และคนที่รักการขับขี่แบบอเนกประสงค์ในทุกเส้นทางครับ youtube.com+1 หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์เด็ดๆ แบบนี้จาก CarXplore TH ครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarXplore TH วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Isuzu D-Max 2026 รถกระบะที่ได้รับการพูดถึงอย่างมากในตลาดไทยในปีนี้ รถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่กระบะธรรมดา แต่มันคือผลงานการออกแบบและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยของ Isuzu ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นให้ตอบโจทย์ทั้งความทรงพลัง ความปลอดภัยและความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตจริงอย่างครบถ้วน ซึ่งในคลิปนี้เราจะสรุปให้คุณได้รู้ถึงทุกจุดสำคัญ ตั้งแต่การแนะนำแรก ดีไซน์ภายนอกที่ดุดัน ความหรูหราของภายใน ไปจนถึงข้อมูลราคาในไทยให้ทุกคนได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งก่อนตัดสินใจเป็นเจ้าของครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากการแนะนำรถกันก่อนสำหรับ Isuzu D-Max 2026 นั้นถือเป็นรุ่นปรับโฉมใหม่ล่าสุดของกระบะยอดนิยมจาก Isuzu ที่ได้รับการพัฒนาในหลายด้านเพื่อให้ทันกับยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะเครื่องยนต์ การออกแบบดีไซน์ภายนอกที่มีเส้นสายโฉบเฉี่ยว รวมถึงการเพิ่มเทคโนโลยี ความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย นี่คือรถที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งคนที่ใช้ชีวิตในเมือง และคนที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์ Isuzu ประเทศไทย Isuzu Thailand Official +1